สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์ที่ 5 กันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันศุกร์กันเลขมันออกกัน เลขสองตัวบนนั่นก็คือ 45 เลขล่างกับ 91 เนาะพี่น้องเนาะ บางคนฝั่งโขงจับเลขคู่เทียนี่สิเฮ็ดเป็นตัวกัน งวดที่แล้วกับบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ หลุดเลย แต่ว่าเลขวินมีอยู่ 45 คู่เทียเพิ่นก็จับเป็นตัวกัน บัดงวดนี้บัดบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เลขวิน 465 เห็นบ่ 45 บ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเลขวิน เลขวินเนี่ยหาตัวให้จับเอาวินเอา ให้จับเอาวินเอา แต่เพิ่นบ่จับ มันให้เอฟซีจับเอา มักตัวใดชอบตัวใด ส่วนเพิ่นจับคู่ก็ 34 36 35 เนี่ย 45 เพิ่นบ่จับ เห็นบ่ แต่ว่าเลขวินเข้าอยู่พี่น้อง มาอยู่ มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นหันบ่จับ เห็นบ่ 4 กับ 5 ก็มา เอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ บอกง่ายๆ ก็คือบ่เข้านั่นละ จันทร์ที่ 8 ธันวา 68 เลขวิ่นเพิ่นกะ ให้มาคือเก่าแล้วพี่น้องหาตัวตลอด9 6 2 7 8 วิ่ง คือเก่าล่ะพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นสิเขี่ยวตัวหน้าเป็นเลขวิ่งตลอด เพิ่นสิจับตัวหน้าตลอดเลย
อาจารย์นี่ว่าอะไรล่ะ
9กับ6
บ่เดี๋ยว ไหนวะ สี่ตัว สี่กับหก เอาหกคนก็
เน้น9เด่นที่9 6 2 6 7 6 8 ถ้าพี่น้องมัก 69 ก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเฮ็ดเอา แต่งเอา แปลงเอา เพราะว่าของเพิ่นเลขห้าตัวมันเป็นเลขวินอยู่แล้ว 97 เอ้า ลืมเอา 92 ไปข้าม 92 บ่เป็นหยัง อยู่ในชุดเดียวกันคือเก่า 98 ส่วนเลขสามตัว 492 5 6 2 เพิ่นคือเน้นติดสองหมดล่ะ เลขวิ่ง 9 กับ 6 เน้น 92 62 พี่น้องอย่าลืมเด้อ เลขของเพิ่นบ่ได้ปักหลักได้ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในห้าตัวนั่นละ เอาพี่น้องคนฝั่งโขง วันที่ 8 ธันวา 2568 ลาวคนฝั่งโขง เลขวินบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ 96278 เพิ่นให้วิ่ง 9 กับอัน 6 เพิ่นเน้น 9 รอง 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 62 67 68 97 92 98 ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ 492 652 เพิ่นเน้น 62 92 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอา ขี้เอา 27 28 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าขี้เอา 69 นี่ก็เฮ็ดเอา แต่งเอา แปลงเอา คันบ่มักเพิ่นจับคู่ เห็นบ่ งวดที่แล้วเพิ่นจับคู่บ่เข้า เห็นบ่ 45 ก็มี เห็นบ่ นี่แหละพี่น้อง ตามนั่นล่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆ เด้อ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน สู่ผู้สู่คน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มันๆ เฮงๆ ปังๆ กัน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน รวยๆ เฮงๆ สู่ผู้สู่คน เอา ฝากในพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ กดฟรีดอก บ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม